ออดปลามานี่เร็ว เร็ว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 มานี่เร็ว เร็ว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 เดี๋ยวจะเอาผักให้กินนี่ ผักอร่อยอร่อยนะนี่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 เห็นไหม นี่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  เอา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 หิวหิวหิว หิวหิวหิว ออดปลาหิว เอ้า ทำไมเป็นแผลล่ะออดปลา ทำไมมีแผลที่หลัง ฮะ มีแผลเต็มหลังเลยเกิดอะไรขึ้น สงสัยแม่มันม้างคอกอีกแล้วมั้ง ใช่ไหม อันนี้นี่นี่ ผักนี่เอา นี่ บ่สน อยู่ในคอผัดกินว่าสัน ไปไหนไปไหนไปไหน ออดปลาไปไหนไปไหนไปไหน หืม นั่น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  เดี๋ยวหมอกมันมากัดนะ กลับมา กินหญ้าอ่อน <laughs> ออดปลากินหญ้าอ่อน ออดปลาชอบกินหญ้าอ่อน อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อย่าไปกินผักมะอูบเด้อ อย่าไปกินผักมะอูบเด้อ กินอันละนิดละน้อย นี่คือผักมะอูบ นี่ก็ผักมะอูบ เดี๋ยวจะให้ดูมะอูบ นี่ครับมะอูบ กำลังเป็น มันมาหากินหญ้าอ่อนอยู่แถวสวนมะอูบ
บ้านไปที่แต่ที่ยาก
แม่มันห้ามมาบ่
คอนเป็นอย่างคือแดงรุนๆสิวะ
แม่มันห้ามข้อบ่
จักคือเป็นข้อแดงๆรุนๆเนอะ
นั่นแหละมีห้อยแผลนั่น
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ได้ยินเสียง กกลัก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 อยู่
โอ้ยคอบาดเด้นี่ บาดเป็นตาย้าน
ต้องเอาไม้มาต่อฟังทั้งพี่ เวลามันดันไปแล้วตะปูมันสิถอนไหมคันต่อทั้งพุ่นน่ะ แม่มันก็เลยห้ามไปได้นะ ต้องเอามาต่อทั้งพี่
คอบาดละเด้อนี่
มันจังดัน
ตัดไม้อันนี้เจ้าของมันไปตัดไม้
ไปทั้งพุ่นบ่ได้
เจ้าของตัดไม้กุดเลียดกุดเลียดอยู่นี่
ได้ยินเสียงกกลักกกลักเมื่อคืนก็เลยมาเปิดไฟมึง มันก็เงียบ
โอ้ย
ประมาณตีหนึ่ง
เอาข้อหาดเด้อนี่บาดที่นี่
เนาะ
แม่ว่าเขาเอามาไว้ทางนี้ก็บอกมา
หรือไม่ก็ตีไม้ขวางทั้งผี
ไว้คัดอีก
ตีไม้ขวางทั้งผีมันจังดันไปบ่ได้
ควัดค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 ัด
มึงในแพนั้น แผลอยู่คอมันน่ะ
เกือบแมนเลยเด้อเกือบแมนคอ
มันสิเอาจนตายพุ่นเด้บาดนี้รอบต่อไปนี่
โอ้บ่ว่าแหละมันสั่ง อันเขาเกิดไปอยู่
<laughs> ตื่นมาเช้ามาก็ออดปลาอยู่ไหมหัวเราะป๊อกล็อกขึ้นมา
เออ ผู้ใดแต่ดีแต่อีออดปลาออดป่าบ่หัวตาเขา
<laughs> ออดปลาอยู่ไหมหัวเราะป๊อกล็อกขึ้นมา
แต่มันก็บ่ได้กินหยังเนาะมันก็อาภาพแจ้งหมอย
อ้าวออดปลาวันนี้มีอาหารมาให้พิเศษสำหรับออดปลาส่วนนั้นก็ตาป๊อกล็อกแป๊กแลกเบิ่ง
เออ มันกาล่ะมันรู้จักเด้อ แต่ว่ามันบ่รู้จักเด้อ
<laughs> มันฟังอยู่มันหักเว้าบ่ได้ซื่อๆ
มันเว้าบ่เป็น กินเด้อกินเด้อ ที่แกเดือนอยู่สวนน้องโศกหลายหลายมันบ่ได้เสื้อสั่งอีเมียถือ
มันย่างไปหั่นน่ะข้างๆสวนยายก็ปืดบอกว่าบักมอกสิมากัดเด้มันก็ถอยหันหลักบึกกลับมาเลย
เออ
แสดงว่า มันฟังหูเหลืองเด้นี่ แต่ว่ามันพูดไม่ได้เฉยๆ
อืมหูเหลืองไว้ เอา มันเป็นใจตื้นตื้นเด้มือนี่ ตื้นตื้นเป็น มีเหตุ
มีเหตุการณ์นั่นแหละเมื่อคืนนี่
มีเหตุการณ์
เสียงเคาะคอกลัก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 อยู่
กินเด้อลูกว่ากินกิน
ก็เลยเปิดไฟ ส่องเบิ่ง แล้วมันก็เงียบไป พอเราเปิดไฟหูๆมันก็เงียบ
มึงประมาทบักอันนี้มึงประมาท แม่ว่าให้เอายายมาให้อันนี้ก็บ่เอามา
ต่อไปอาจจะไม่ได้เห็นออดปลาสนุกสนานร่าเริงต่อไปอีกนะ
โอ้โหย เห็นข้อบาดแล้วเจ้าของเพิ่น ป้า ออดป้า นี่แม่
อืม
โอ้ยห้อยเหี่ยวคักๆเลยนี่ โอ้ย
มันย้านแล้วมันก็หลบทันแล้วคุมื้อนี้
อืม
มันรู้จักแล้วว่ามันอันตราย
ตายตาย บ่ไหวนะ
แต่ก่อนบ่รู้จักมันก็จื้อลือให้เข้า
อืม
กำเหงข่มเหงมัน ใช่ไหมออดปลา ใช่ไหมเมื่อคืนนี้แม่ข้ามมาใช่ไหม
ห้าม ให้มันโดคอมากัด มันได้
ปลูกอะไรอีกแล้ว หืม
ปลูกมาโฮ
ถั่วอีกแล้ว
เนาะแนวเจ้าของกินได้ ไม่ใช่เจ้าของเยอะ
<laughs> อ๋ออันอื่นมันต้องซื้อมากินซื้อหันซื้อนี่ <laughs> แนวเจ้าของกินได้ก็เลิกปลูกเอาติคุมื้อนี้
ปลูกแนวเจ้าของกิน
<laughs>
ที่จะเดินหลายหลายอยู่สวนน้องสูง
ก็ดีละตัวมันจั่งบริหารดินการจัดการดินให้
อืม
ออกซิเจนในดินให้อินทรีย์พืชในดิน
ดีแท้
มันขี้ออกมาก็เป็นอาหารของพืชอย่างดีเลยแหละ
ที่พาเพียมา
อืมเพลี้ยมาลงโลด
หย่อนลงเบิด
อืมมันบ่ใหญ่ต่อเลยมีแต่ซุมอัน ยาวๆไปไกลๆนั่น พ้นจากเพลี้ยนั่นจั่งรอด
มันมาคนฝรั่ง
ต้องเอาน้ำฉีดไล่มัน
คอหมูมึงนี่บาดละเด้อ
มันเป็นยังมันกัดกันกับบักนกเนี่ย
หึ
มันก็มีบาดด้วยกูหน่อย
บอก มึงคือสิกัดมึงจะเอาไม้ไปหยัง หึ ไปคอกไก่บ่ กล้าเฮ็ดอยู่บ่คอกไก่ มันแม่นแม่มันเสร็จแล้ว
อืม
แต่แม่นแม่มัน
ได้ยินเสียง กอกลอก
ย่างมาน่ะมันบ่ย่าง
กอกลอกกอกลอกอยู่เมื่อคืนนี่
มันบ่ย่างป่านนั้น บักอันนั้นก็สิสร้างอีออดปลา
<laughs>
อยากจะ พอต้องไปออดปลา
เอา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  โอ้ลัดมาทั้งทีแหละ ยิ่งตามไปเท่าไหร่มันยิ่งไปไกลเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตามมันไป
ตามไปตามมันซ้ำว่าพามันไปเด้อ
มันจะหลอกให้เราตามแล้วก็มันก็จะได้ไปเรื่อยๆ
มันไปใจเด้องานใส่
<laughs> ออดปลา บักหมอกมา บักหมอกมากัดคอเร็วบักหมอกมาแล้ว
เอิ้นเฮ็ดเอา
บักหมอก บักหมอกมา นั่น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 บักหมอกมาแล้ว บักหมอกมาแล้วเร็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 ว เย่ กลัวหมอกเหรอกลัวหมอกเหรอ
ว่าโอ้มันพูดว่ามันคือยาน
มีมะละไหมเนี่ยมะละขี้นก
มันอยู่พักว่าแล้ว
อุ้ยหนาม หนามหวาย ปักตีนเลย
บักอันนั้นก็มีแผลแสดงว่ามันหยอกกันกัดกัน
อืมเดี๋ยว
คันแม่มันมาน่ะติบ่เหลือ
ไปดูเพื่อนมันก่อน ว่ามันกัดกันจริงไหม
แม่มันมาน่ะบ่เหลือดอก
<laughs> กินนมไหม กินนมไหมนี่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  นี่ออดปลาเอากล้วยเอากล้วยไหม นี่ นี่นี่นี่ อร่อยละสิ กล้วยสุกงอมเลย อันนี้ออดปลา ปลากล้วยไหมกล้วยไหมกล้วยไหม โอ้ขาบเลย ดูดละสิ อ๋อเคี้ยวไปละนึกว่าจะดูดเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาให้เพื่อนออดปลาบ้างเดี๋ยวมันจะงอน มันอยู่บนดินเอ้ยอยู่เหนือดินดีๆก็เอาลงไปคลุกดิน อร่อยเหรอกินกับดิน กินกับดินอร่อยเหรอ ตัวนี้ไม่มีแผลเลย ทำไมออดปลามันมีแผล เอาอีกไหมออดปลา เอาอีกไหม กล้วยไหม อ่ะ เดี๋ยวปอกก่อน โอ้ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวใจเย็นโอ้เหยียบตีน นักเลงแท้เนี่ย นักเลงแท้เหยียบตีนคน อ่ะทำไงอ่ะ โอ้โหเต็มปากเลยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ กับการอัปเดตหมูน้อยออดป่า บ๊ายบาย